จริงๆ แล้วข่าวของมาร์ค มาร์เกซที่จะกลับมาลงทำการแข่งขันที่อเมริกากลางปีนี้นะครับมีการยืนยันมาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 6 เมษายน ส่วนการอัปเดตข่าวสารของวันนี้นะครับผมก็จัดทำขึ้นเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนั้นยังไม่ทราบข่าวสารนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนรับทราบแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ
ซุปเปอร์มาร์ค รีเทิร์น มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจากทาง Honda เองเลยนะครับว่ากระบี่มือหนึ่งของพวกเขานะครับอย่างมาร์ค มาร์เกซดาวบิดชาวสเปนนะครับแชมป์โลก 8 สมัยจากเรปโซ Honda นั้นจะลงทำการแข่งขันที่อเมริกากลางปีนะครับที่สนาม Circuit of Americas นะครับหรือในรายการ Red Bull Grand Prix of the America นะครับซึ่งการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะจัดในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับสนามแห่งนี้นะครับจะเป็นสนามที่ 4 นะครับในซีซั่น 2022 นะครับในรายการ MotoGP และถือว่ามันยังเป็นสนามเก่งของมาร์ค มาร์เกซอีกด้วยนะครับเพราะว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นสามารถคว้าชัยชนะมาได้นะครับหลายปีติดกันแล้วนะครับที่สนามแห่งนี้นะครับที่ออสตินเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับในต้นสัปดาห์นั้นนะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นได้เข้าพบแพทย์ประจำค่ายของเขานะครับที่ประเทศสเปนและในการติดตามอาการของมาร์ค มาร์เกซกับการฟื้นฟูร่างกายของมาร์ค มาร์เกซเองนะครับน่าจะเป็นผลที่ดีหรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและทางแพทย์ประจำค่ายนั้นอาจจะให้มาร์ค มาร์เกซนั้นประเมินอาการของตัวเองนะครับและทางมาร์ค มาร์เกซนั้นน่าจะยืนยันนะครับว่าอาการของเขานั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการลงทดสอบรถนะครับอย่าง CBR 600 RR นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับในการที่มาร์ค มาร์เกซนั้นลงทำการทดสอบนะครับบนโลกออนไลน์ซึ่งแฟนๆนั้นก็พากันคาดเดานะครับว่าการที่มาร์ค มาร์เกซนั้นมาลงทำการทดสอบรถแบบนี้แสดงว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นมีอาการที่ดีขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับซานติ เฮอร์นันเดสนั้นก็ยังบ่นอยู่เลยนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการกลับมาของมาร์ค มาร์เกซนะครับโดยการได้ล่าแชมป์ของมาร์ค มาร์เกซในสมัยที่ 9 นั้นคือพับลงไปก่อนนะครับขอให้มาร์ค มาร์เกซนั้นกลับมาโดยสวัสดิภาพแข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้นเองนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับและซานติ เฮอร์นันเดสเองก็ยังบอกอยู่เลยนะครับว่ากรอบเวลาในการรักษาตัวของมาร์ค มาร์เกซในรอบนี้และรอบที่แล้วนะครับยังไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นจะต้องรักษาตัวเองถึง 3 เดือนหรือว่าวันพรุ่งนี้เช้านั้นมาร์ค มาร์เกซจะมีอาการที่มันเคลียร์แล้วนะครับหรือว่าหายไปแล้วนะครับและโชคก็ยังเข้าข้างทางเรปโซฮอนด้าอยู่นะปรากฏว่าอาการของมาร์ค มาร์เกซนั้นหายไปเฉยๆนะครับสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างมากเลยนะครับกับแฟนๆของเจ้ามดน้อยอย่างมาร์ค มาร์เกซนะครับเหรียญยังมี 2 ด้านนะครับแฟนๆก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเหมือนกันนะครับในบางกลุ่มนั้นก็บอกว่ารอมาร์คได้นะครับรอการกลับมาของมาร์คได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงกับอนาคตของตัวเองแบบนี้นะครับคือแฟนๆบางกลุ่มของมาร์คนะครับบอกว่าให้มาร์คนั้นไปพักรักษาตัวให้มันหายดีซะก่อนนะครับค่อยกลับมาลงทำการแข่งขันแฟนๆก็ยังรออยู่นะครับแต่ที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือแฟนๆบางกลุ่มนะครับผมย้ำว่าบางกลุ่มนะครับบอกว่ามาร์ค มาร์เกซพอได้แล้วนะครับแค่นี้ก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วและแฟนๆกลุ่มนี้ยินดีที่จะรักมาร์ค มาร์เกซนั้นตลอดไปนะครับแต่ผมว่าคนที่ทนไม่ไหวน่าจะเป็นตัวมาร์ค มาร์เกซเองนะครับที่คันไม้คันมืออยากจะลงทำการแข่งขันนะครับและผมก็ยังเชื่อนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซกับการกลับมาของเขานั้นเขาก็ยังจะคงบู๊เหมือนเดิมนะครับและผมคิดว่าคงไม่มีใคร ที่จะไปห้ามมาร์คมาร์เกซไม่ให้บู๊ได้นะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ให้เราเห็นได้แล้วนะครับว่ามาร์คมาร์เกซนั้นบู๊ระดับไหนนะครับเรียกว่าบู๊จนหาตัวจับได้ยากเลยก็พูดได้นะครับและการกลับมาของมาร์คมาร์เกซในครั้งนี้ผมว่าแกก็น่าจะระวังตัวขึ้นนะครับ save ตัวเองขึ้นเพราะว่ามันก็พิสูจน์ให้มาร์คมาร์เกซเห็นแล้วเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เสียเวลาของมาร์คมาร์เกซมากๆถ้ามาร์คมาร์เกซนั้นคิดว่าเอาแค่เกาะโพเดียมได้นะครับในระหว่างการแข่งขันแกก็อาจจะเป็นแชมป์โลกก็ได้เหมือนกันนะครับชนะแค่บางสนามที่ตัวเองมั่นใจแค่นั้นก็พอแล้วนะครับไม่ต้องจัดเต็มใส่เต็มทุกสนามแบบนี้นะครับแต่ยังว่าครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับเราก็มารอดูสนามออสตินเท็กซัสแห่งนี้กันนะครับว่ามาร์คมาร์เกซนั้นจะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ